วันนี้แวะมาที่สำนักงานมงคลซาวครับ
ครับผม เพิ่งมีเวลาว่างได้ทำ
นี่
มัวแต่วุ่นกับเรากับข้าว
โอ้
ตากข้าวก็เจอฝน
นี่นะ
มาครับเชิญด้านในครับ
เอาไหนๆมาแล้วก็เดี๋ยวมา พูดคุยกันหน่อย
ครับผม
ไม่ได้เจอกันนานเลย
ไม่ได้เจอนานเลยครับ
มงคลซาวครับผม
ครับ
ทีมงานรถแห่คุณภาพครับ เป็นไงบ้างหลังจากเอามาออกงาน
ก็ตอนนี้ก็มีแค่ปรับปรุงพวกทำพวกท่อเครื่องปั่นไฟครับใส่เครื่องปั่นไฟแล้ว
ท่อไอเสีย
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าท่ออยู่ในเครื่องมันจะพ่นขึ้นบนเนาะก็เลยต้องหาวิธีให้มันลงล่างครับ
ก็ ตอนนั้นเอามาเครื่องปั่นไฟเข้าไม่ได้
ชักเข้าไม่ได้ครับตัวนั้น
แล้ว
เอาไปเปลี่ยนแล้วครับ
ได้ตัวใหม่มาเลย
ครับผม
โอ้โห
เอาตัวเตี้ยตัวต่ำมาตัวเตี้ยมา
ตัวต่ำมาครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวมาดูครับผม โอ้สวัสดีครับผม
ช่างใหญ่ช่างใหญ่
ช่างใหญ่เลย
<laughs> นี่ครับ
นี่ เดนโยนะครับผม
เดนโย
แหมเสียดายตัวนั้นเนาะ
เนาะตัวนั้นโอ้สวยมาก
ตัวนั้นยังสวยเลยอ่ะ
ตัวนั้นเป็นรุ่นใหม่ด้วย แต่ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าคูโบต้าเครื่องคูโบต้า
รุ่นเก่า เครื่องคูโบต้า
ใช่ครับตัวนั้นเป็นเครื่องอีซู
อิสุใช่แล้วไดอ่ะ
ครับ ไดเท่ากันเหมือนกันทุกอย่างเปลี่ยนแค่เครื่องครับกับตู้ตัวนี้มันจะต่ำนะถ้าตัวนั้นนี่มันจะสูงอยู่นี่
เท่ากัน อ๋อ
ครับ
ใช่
ก็เลยเนี่ยแต่ท่อเขาจะขึ้นบนอยู่ตอนนี้ก็ต้องหาวิธี
อ๋อ
ให้มันเขาลงล่างครับ ก็เหลือน่าผมว่าจะเอาไปเสริมหลังอีกเสริมแหนบใส่โช้คอีก
ฮะ
เพราะว่า แหนบมันเอ้ยข้างหลังมันต่ำหน่อย น้ำหนักมันอยู่
อ๋อ แบบนี้ก็เนาะดีเลยเนาะ
ครับ
ใช้เครื่องปั่นได้แล้วนะครับผมตอนนี้
เครื่องปั่นก็ยึดแล้วครับจับน็อตไว้
อะไรช่วงล่างเป็นไง
ช่วงล่างที่จะทำผมก็
มีจะปรับ
ว่าจะอยากจะไป ยกข้างหลังขึ้นอีกสัก2 นิ้วครับ
ยกขึ้นอีก
ครับ
โอ้โห
ตอนนี้หน้ามันเชิดหน้ามันเชิดเนาะ
ใช่
หน้ามันเชิดแล้วก็จะไปเอาหน้าลงแล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหญ่หน่อยข้างหน้านะ
ยางอันเดียวเนาะโอ้โห
ครับยางเดียว
นี่ถ้าแตกขึ้นมานี่นะ
<laughs>
<laughs> ถ้าดัดแปลงใส่สองไม่ได้เหรอหกล้อเป็นหกล้ออ่ะ
ก็ทำได้แต่แปลงได้นะครับตอนนี้
ก็ไม่ใช่สองเพลาอ่ะใส่แค่
แต่ก็ อ๋อ
เพิ่มล้อมา
ได้ครับแต่มันก็ต้องทำซุ้มใหม่
นั่นแหละ
เพราะว่ามันก็ยื่นออกมาอีก
ก็สวย
มันก็ต้องยื่นออกมาอีกเนาะ
แข็งแรงด้วยแล้วเวลาเราวิ่งไกลๆมันก็ ปลอดภัยด้วย
รอดูเนาะ
เอาเราดูงบประมาณก่อนมันทำมันก็ต้องมีนั่นแหละ
มันอยู่ที่งบนี่แหละ <laughs> มันติดอยู่ที่งบ
ทำมันก็ต้องใช้งบเยอะครับผมเพราะเฉพาะตัวนี้แล้วก็หมดไปเป็นล้านแล้วมั้ง
ครับ ใช่ครับเยอะมากเลย
<laughs> น่าจะ
กะไว้ไม่กี่ตังค์นะ
ตอนวางแผนก็ไม่กี่ตังค์นะพอทำไปทำมามันก็เริ่มแล้ว
ครับ <laughs> บานไปเยอะเลยครับ
บานเยอะ อันนี้ อาจารย์มงคลทำมาเท่าไหร่นะ
เฉพาะโครงใช่ไหมครับ
ครับโครง
เพราะโครงของผมมันเริ่มต้นที่200,000
200,000
ครับเริ่มต้นนะ
อ๋อ
สตาร์ทที่200,000แต่ อันนี้ผม เพิ่มเป็นตู้หมุน ก็เพิ่มกระจกงวงช้างเป็น option เขา
option เสริมเขาก็คิด
ใช่ครับก็เพิ่ม
บวกเพิ่มอ๋อ
คิดเพิ่มตามนั้น ครับ
200,000ก็
ก็
มีเพิ่มชุดตัวนี้หมุนได้ไง
ใช่ครับ
หมุนได้
ถ้าไม่เอาตัวหมุนอะไรก็มันก็เริ่มต้นที่200,000 ไม่รวม
อืม
paint
อ
ครับ
ืม
พวก paint นี่ก็ มันก็มีตั้งแต่ 5,000 จนถึงหลักหมื่นครับ
เหรอ อ๋ออ้าวคือขึ้นโครงสร้าง200,000ไม่รวมทำพวกสีพวก paint อะไรเงี้ย
สีมีครับแต่ไม่รวมแค่ paint นะครับเพ้นลายใช่ครับ
ลวดลายนะ อ๋อ อันนี้
แต่สีเขาอู่เขามีให้
อืม
ครับแค่แต่ค่า paint ก็ต้องคุยกับช่าง paint
อืม
เพราะว่าบางคน paint ไม่เหมือนกันไง
ครับ
คนละรูปแล้ว
อืม
ถ้าอู่เขาจะตีราคามากลัวมันเกินงบมันอะไรเงี้ยนะก็เลย
อ๋อ
paint ก็มันเป็นต่างหากไปเลยประมาณนั้น
อืม เอาเดี๋ยวมาดูด้านหน้าหน่อยครับผม
ครับผม
ดีใช่ไหมงวงช้างที่ว่า
งวงช้างงวงช้าง
โอ้โห ใครไม่รู้นึกว่ารถบัสนะวิ่งตามหลังเนี่ย <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับผมเป็นรถแห่
ครับ
ขยายเสียงนะครับ ยังสวยกิ๊กเลยครับผม ออกงานแห่ได้ กี่เจ้าแล้วนี่
ที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาก็3-4 งาน
3-4 งานแล้ว
ครับ
อ๋อ
ฮะ อยู่ตรงนี้
ก็ แม่ สวยงามเลยครับผมสีนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เห็นว่างานมี มาเรื่อยๆนะ
ก็เข้าเรื่อยๆครับเข้าเรื่อยๆครับ ช่วงก่อนปีใหม่
อันนี้ครับ
นี่ก็ วันที่4จะถึงนี่
สีจะถึงนี้
อีก2 วัน
งานแห่
งานแห่นาคครับ
นาค
อยู่อำเภอหนองหงส์
อ๋อ น้องหงเลย
หนองหงส์
<laughs> โอ้
<laughs> เลยต้องรีบทำ
แสดงสดบ่
สดสดสดครับแสดงสดสดอิเล็กโทน
เล่นสดเนาะ มีอิเล็กโทรนนักดนตรีด้วยครับผม
ครับ ครับ
ก็รับงาน มีทั้ง ซาว
ใช่ครับแห่ซาวแห่สดอิเล็กโทน แล้วก็แห่สดเต็มวงกลองชุด
เต็มวงกลองชุด
ครับ
อ๋อ
มีอยู่3อย่าง
แล้วก็เอาอย่างบ้านเราอำเภอกระสังเนี่ยตอนนี้รับงานยังไง
ครับ ถ้าแห่ซาวใช่ไหมครับ แห่ซาวบ้านเราก็ที่ผมรับที่รับมานะก็ 6,000 6,500 7,000
6,000 อ๋อ
แล้วแต่นะครับ ก็ถ้าใกล้ๆหน่อยก็ตามกันนั้นก็ได้
ก็คุยกันเนาะ
ใช่ครับคุยกันครับ
คุยกันโทรมาคุยกันครับผมต่อรองกัน
แต่ถ้ามันไกลหน่อย
มันไกลมากก็ต้องคิดเพิ่ม
ก็บวกค่าน้ำมัน 400-500เอาครับ
อ๋อ
ถ้าอิเล็กโทรนก็มันก็เริ่มต้นที่ 11,000 12,000 บ้านเรา
อิเล็กโทนเนี่ย
ใช่ครับ
จะมีนักร้องกี่คน
นักร้องหญิงชายกระตรึมด้วยครับ
อ๋อถ้า มีกระตรึมด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
รวมกันตรึม
กระตรึมลูกทุ่งหมอลำนะ
ใช่ครับตรึมลูกทุ่งหมอลำถ้าไกลก็บวกตามระยะทางครับแต่
<laughs> เป็นแนวอาจารย์เป็นแนวแสดงสด
ราคาก็สตาร์ทที่ประมาณนั้น
ประมาณหมื่น
11,000 12,000
11,000 12,000เนาะ
สดอิเล็กโทรนนะแต่ถ้า สดเราชุดเต็มวงก็เริ่มที่ 14,000 14,500
อืมอืมอื
ครับ
ม
ถ้าไกลก็บวกตามจริงครับผมบวกตามนั้นนะครับ
ครับ ครับครับ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเนาะแล้วก็นอกจาก
ใช่ครับเพราะว่าน้ำมันแพง
รับงานแห่ซาวรับงานแสดงสดอะไรด้วยแล้วก็ยังรับงานเปิด
งานเปิดส่วนมากก็จะรับครับแต่เป็นอีกชุดไม่เอารถไปเปิด
เป็นอ๋อเป็นชุดเครื่องเสียง
ใช่ครับ
ภายนอก
ถ้าไปจอดเปิดคืนสองคืนก็ไม่ได้เอารถไปเปิดประมาณนั้นครับ
อ่า ถ้าไปจอดเปิดแค่งานแค่3 ชั่วโมงอะไรก็ใช้รถได้นะครับผม
ใช่ถ้าอย่างนั้นได้ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้างาน
เพราะว่าผมจะเน้นเป็นงานแห่มากกว่าถ้างานเปิดก็
อืม
โยนให้ทีมงานนะครับก็มีทีมงานเยอะครับ
ครับ อืม
ครับผม
นี่ครับเอา เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องระบบกันหน่อย
ครับ
ตอนนี้ใช้รถกระบะเนาะ
ใช่ครับเป็นรถกระบะนะครับรถกระบะ
ของนิสสันอะไรนะ
นะครับตอนเดียวนิสสันฟรอนเทียครับผม
ฟอนเทีย อ๋อ ฟอนเทียตอนเดียวเนาะตอนเดียว
ตอนเดียวครับ
พวงมาลัย power นะ
พวงมาลัย power <laughs> ถ้าไม่ power โอ้โห
โอ้โห power นี่ยับเลยนะ
ยับ
แล้วก็พวกเครื่องเสียงของบางคนก็ใช้ระบบอะไรนะ
power ก็จะเป็นระบบ tarp ครับผม
ทาร์ป
อยู่ฝั่งนู้นครับเอาลงอยู่
เอาลงแล้วบ่
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าปูพื้นห้องใหม่
นี่
ครับ
อ๋อไปดูเถอะ
ไปดูทางนู้นครับ power ก็มันจะอยู่ในห้องนี้แต่ตอนนี้ยกลง
ปกติอยู่ตรงนี้เนาะ
ปูใช่ครับปูพื้นยางก่อน
อ๋อ
เพราะว่าไม่ให้มันสัมผัสกับเหล็กกลัวพวกเรื่องไฟกราว
อ๋อ มันจะพวกมีเสียงแทรกซ้อนเข้ามาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เลยปู
อ๋อ ปูพื้นอย่างดีเลยครับผม
ครับแต่ power อยู่ฝั่งนู้นครับ
นะ อ๋อ หลายคนที่เคยติดตามก็น่าจะทราบดีครับผมนะ
ครับผม
อันนี้เราก็มาเยี่ยมชมครับ
นี่ครับ power
อันนี้ power โดยมากก็จะเน้นทาร์ปออดิโอเนาะ
ใช่ครับจะเป็น tarp ทั้งหมดครับ ก็ใช้
ทาร์ปก็ส่วนใหญ่
9,200 Pro ขับเบสครับ
ครับ
ขับเบสหน้า1แท่น
อืม
channel ละ3ดอก
อืม
เบสหลัง1แท่น channel ละ3ดอกเหมือนกันครับผม
ครับ
แล้วก็ กลาง armature
อืม
ก็หน้า2หลัง 1ครับผมแล้วก็ตัวนี้
ครับ
IC 1000
อืม
ขับมอนิเตอร์ครับ
อ๋อ
ก็พอดี ตอนนี้ก็พอดีครับ
พวก ระบบพวกฝั่งนี้ก็เป็นพวกเครื่องปรุงพวกอะไรเนาะใช้ดิจิตอล
ใช่ครับตัวนี้ก็พุ่งปรึงมิก XA12 เล่นสดก็ยังใช้ XA12 ครับยัง
ได้นะ
อยากได้อยู่แต่มันก็เต็มบึ้บเลยแหละ
ต้องจัดพวก18นะ16
แต่อยากจะได้เป็นพวก X32 rack เลยครับ
อ๋อราคาเท่าไหร่
ใช่ครับ แต่โอ้ตอนนี้ก็ เฉียด 60,000 ครับ
โอ้แต่ของก็ดีนะ
ดีครับ
ของก็ดี
ครับ ก็ไมลอยแล้วก็มารานี่MIR นะครับ
ของเราใช้
DeFi
แบบนี้ไปก่อนเนาะ
ครับผม
ให้มีทุน
พอได้ครับได้
ครับขยายเข้าไป
ครับค่อยๆขยับขยายตอนนี้ก็หมดไปเยอะแล้ว
หมดไปเยอะแล้วครับผมนะ งานก็ลงทุนหลักล้านนะ
ลงทุนหลัก
แต่มาเก็บ
งานหลักพัน
หลักพัน
เก็บงาน
อ๋อนี่ปูพื้นตรงนี้เลย
ใช่ครับ
เอาให้จบครับผม ก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับผมตัวนี้
ครับ
นี่ครับ เครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟ
นะ เสียงเงียบเหมือนตัวนั้นไหม
ก็เงียบอยู่ครับ
เอา
ฟังไหม
เอา
ก็เงียบแต่เป็นอันนี้ตัวนี้มันจะเป็น
ระบบเขายังไง
ก็ระบบไฟ3เฟสครับ
โอ้3เฟส
ครับผม ประมาณนั้น
อันนี้ก็ standby เนาะ
รอบเดินเบาถ้ารอบเดินเล่นจริงก็
เล่นจริง
ประมาณนี้ครับ
ต้องเงียบดีเนาะ
ถือว่าเงียบอยู่
โอ้ดีกว่าใช้ไอ้เครื่องปั่นไฟไอ้ เบนซินเนาะ โอ้ เวลาเล่นนี่ได้ลองเล่นดูแล้วใช่ไหม
ตัวนี้ยังเลยครับ
ยังเหรอ
ว่าจะทำระบบให้เสร็จก่อนแล้วก็จะได้ลองแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ลองดูเลย
ครับครับ
ครับแต่ดูไปแล้วก็น่าจะได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็สเปคเดียวกันกับตัวนั้น
ครับ
เพียงแค่ ตัวนั้นมันจะเป็นรุ่นใหม่ตัวนี้รุ่นเก่า
กิโลมันได้
25ครับ25เหมือนกันใช่ครับ
ของดีครับผมตัวนี้
25
ถ้าไปซื้อมาเองเนี่ย ตกไปใส่นะ
240,000 250,000ประมาณนั้น
อ๋อ อันนี้ได้สปอนเซอร์จากเสี่ยปรีชา
ใช่ครับได้สปอนเซอร์จากเสี่ยปรีชา
ไอ้เครื่องปั่นมาใช้งานนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องดีครับไม่ต้องออกตังค์เอง
เช่าครับเช่า
เอา เช่ากันไปเดี๋ยว
มันก็ลดต้นทุนเราหน่อยเราก็เช่าไปก่อน
ครับเดี๋ยวค่อยขยับขยายกันไปเนาะ
มีเงินค่อยผ่อนต่อผ่อนเอากับ
เนาะ ก็ผ่อนต่อแกเนาะ อันนี้ เครื่องปรุงระบบเครื่องปั่นไฟ
ครับ
แล้วก็ระบบเครื่องขยายไอ้เครื่อง ลำโพงเนี่ย
ใช่ครับก็
ใช้เบสของ
เบสของเป็นตู้เทอร์โบแปรผันครับผม
เทอร์โบแปรผัน
ครับผมค่าย Infinity ตัวนี้ผมใช้เป็น18นิ้ว
18นิ้ว
ครับผม
ดอก
ดอกข้างหน้าจะเป็นดอกตูมตาม ข้างหลังก็จะเป็นผสมกันอยู่
อ๋อ
<laughs> เป็นดอกเก่าครับถอดจากตัวเก่าครับ ก็ ใช้ได้
ก็ถือว่าของใหม่นะ
ครับ
พวกตู้พวกดอกอะไร เห็นว่า
ไม่อู้ใหม่เยอะ
ใหม่เยอะเลยเนาะ
นี่ power ก็ใหม่2แท่น ดอกก็ใหม่ตู้ใหม่หมด กลางก็ใหม่ <laughs> ใหม่เยอะ
กลางก็
เพราะว่าชุดเก่าผมยังไว้ทั้งหมดเลยนะชุดเก่า
เนาะนี่ชุดเก่าเนาะ ชุดเก่าก็จะไว้ออกงานข้างนอก
ใช่ครับรับงานข้างนอกครับเวลางานรถแห่ไม่มีก็รับงานข้างนอก
ดีเลย
ทำเผื่อไว้ครับเอาไว้เผื่อ
ดีแล้ว เปิดด้วยรับแห่ด้วย
ครับ
ไหนๆก็มา
ถ้ามีทีมงานเยอะก็น่าทำแต่ถ้าทีมงานเรา หาลูกน้องยากครับ
พูดถึงเครื่องเสียงนี่ผมยังจอดอยู่บ้านเลย ผมจริง
ที่ผมทำรถแห่เพราะว่าหาลูกน้องยากมากเวลาจะยกจะอะไรอู้ยาก
อืม อืมใช่ใช่
ก็เลยเอารถแห่ดีกว่าลงทุนไปอีก
มันเคลื่อนที่ง่ายแล้วมันไปถึงก็เสียไฟวับเลยง่ายเลย
ใช่ครับ ครับ
เทอร์โบแปรผันทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ
ใช่ครับผมหน้าหกหลังหกครับ
หน้าหกหลังหกครับ
ครับ
นี่ก็ดี
หกหลังหก
ฝั่งนี้ก็ใช้กลางของอเมเจอร์
หลังท้ายอเมเจอร์ครับข้างหลังก็จะเป็นใบเดียวอยู่เลยครับ
ชอบตรงนี้แหละครับ ชอบที่มัน pan ได้ครับผมนี่ pan ที่ไร180ไหม
เขาเรียกว่ากี่องศานี่
รถเกี่ยวข้าวเขาเรียก180นะท่อข้าว
180 ใช่ไหม
<laughs> นี่ครับโอ้ นี่เห็นทุกวันนี้หลายค่ายก็ทำแบบนี้เยอะเลยนะ
ใช่ครับก็เห็นเขาทำเพิ่มมาเยอะอยู่
ทำมาเยอะเลยอ่ะเพราะว่าคันนี้หรือเป็นคันต้นแบบเลยครับผม
หลายๆค่ายที่ทำมา ของรถมินิครับต้นแบบของรถเล็กนะครับแต่ถ้ารถใหญ่เขาก็ทำก็มีเขาทำก่อนหน้านั้นเลยแหละ
มินินะครับ มินิที่มีนะครับผม
แต่อันนี้ก็จะเป็นของรถเล็ก
เห็นหลายคนก็ทำมา อย่างเจ๋วแล้ว ของช่องซองดูฮีก็ทำได้รถคันใหญ่นะ
ครับอันนั้นคันใหญ่
โอ้เปลี่ยนใหม่เลยนั่น ข้างบนก็จะเป็นระบบ ชุดการ
ใช่ครับนักดนตรี
นักดนตรีครับผม
ครับผม
จะมีกลองไฟฟ้าแล้วก็
ครับ
คีย์บอร์ดนะครับผมแล้วก็มีชุดมอนิเตอร์มีโอ้ใส่พัดลมนะ
เพิ่งใส่เมื่อกี้ครับ
เพิ่งใส่เมื่อกี้นะพัดลม
<laughs> ใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยจัดระบบทีหลัง ว่างๆค่อยทำให้มันสวยงามหน่อย
นี่แหละครับ
ผมว่าก็จะ ทำผนัง ครับปิดผนังก็ตอนนี้ น่าจะไม่ทันงานก็เลยเอาคันเล็กก่อน
ไม่ทันงานอ่ะ อย่าเพิ่งทำเลยเอาที่มัน
<laughs> หาเงินก่อนใช่ไหม
หาตังก่อน
หาตังค์ก่อน
นี่ครับ สวยๆครับผม
ครับ
ก็แวะมาเยี่ยมชมครับทีมงาน มงคลซาวบุรีรัมย์ครับ ก็ สุดจัดเลยทีเดียวครับผมหนึ่งเดียวในอำเภอกระสังครับคันแรก หลายคนก็ใฝ่ฝันอยากจะได้เหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่มีโอกาส
ฝันมานานครับ
ฝันมานานละ
<laughs> ฝันมานาน
คือ มันสำคัญก็คือเนาะเราถ้ามันไม่มีใจรักจริงๆนี่
ใช่ครับ
อยู่ไม่ได้นะ
อยู่ไม่ได้ครับต้องมีใจรักด้ว้ย
โอ เครื่องเสียงนี่
บางคน
บางทีคนมีใจรักแต่ว่ามันไม่ได้มีไอ้ตัว
ไม่มีทุน
ทุน
ครับ
ทุน
บางคนมีทุน ทำไม่มี ทำแบบไม่มีใจรักก็ไม่นานเหมือนกัน
ใช่ใช่ มีทุนก็ไม่มีใจรักก็อยู่ได้ไม่นาน
เพราะว่ารถแห่ไม่ใช่ว่าจะ ไปแล้วได้เงินเลย
นั่นแหละ
นายจะมีปัญหาเรื่องเจ้าภาพนะจะมีปัญหาเรื่องคนเมาเรื่องโอ้โหยากครับเยอะเยอะ
คือพูดถึงเครื่องเสียงแล้วเนาะเราเป็นคนใช้เครื่องเสียงมาก่อนเนี่ยเรารู้เลยการทำงานนะ
ใช่ครับ ฝ่ายมันเป็นฝ่ายบริการอ่ะคือถ้าใครที่ใจร้อน
<laughs> โอ้
ก็ยากครับวงการนี้
นี่ถ้าลำโพงไปขาดชุดหนึ่งนี่
เรียบร้อยเลย
รับงานหนึ่งนี่โหไม่ได้กำไรเลยครับผม
<laughs> ใช่ครับ
บางคนว่าเครื่องเสียงทำไมรับงานแพงจังเลยก็ไม่ใช่นะ
ครับ
เพราะว่ากว่าจะได้เงินมาเนาะ
ลงทุนเยอะครับ
มันก็ลงทุนเยอะนะครับ
ลงทุนเยอะ
เงินทองนะ
ไหนจะค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันค่าอะไร
อย่างรถแห่ก็ บางคนเขาว่าไปแป๊บเดียว3 ชั่วโมงทำไมเอาแพงจังเอา
อืม อ่า
ไหนจะค่าน้ำมันรถ
ใช่
ค่าน้ำมันเครื่องปั่นนะครับแล้วก็ไหนจะค่าคนขับไปคนเดียวไม่ได้ครับ
อ่า ครับ อืมนั่นแหละ
ทำรถได้ก็จริงแต่ไปคนเดียวไม่ได้
อืมนั่นแหละ
ต้องจ้างเขา ไหนจะค่านักดนตรี
ใช่
<laughs> เหลือไม่กี่ตังค์ครับ
มันไม่ใช่ว่าจะง่ายนะครับผมกับกว่าจะได้ชุดอุปกรณ์เครื่องเสียงมาแต่ละตัวเนี่ยนะ
ครับ แต่ละอย่างโอ้ ต้องเก็บสะสม
เนี่ย ตู้ลำโพงเนี่ยตู้หนึ่งเนี่ยตู้หนึ่งตกไปเท่าไหร่รวมดอก
ใบละหมื่นครับ
เบส เป็นใบละหมื่นอ่า
ใช่ครับ รวมดอกนะเฉพาะตู้ใบอันนี้12ใบก็ตกไป120,000แล้วตีง่ายๆครับ
<laughs> เออ นี่มันไม่ใช่ถูกนะ
กลางเมเจอร์ก็ใบละ31,000 3ใบก็ตกไปเท่าไหร่ 93,000
อืม เออ นั่นแหละ power อีกแท่นหนึ่งอ่ะ
พวกก็แท่นละ30,000 37,000 38,000
ครับ
4แท่นก็
โอ้ ถามว่าคืนทุนไวไหมมันก็ยังไม่ไวอะเนาะ
ไม่ไหวครับ
แต่ว่าเราก็
อาศัย
อาศัยเรามีพื้นฐานเนาะ
เราเดินมาด้านนี้แล้วครับ
เรามีพื้นฐานมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับทำเครื่องเสียงอันทำเครื่องเสียงมากี่ปีนะ
เรา ครับผม 10 ปีได้ครับ10 ปีได้นะครับ
10 ปีแล้วครับผม10 ปีแล้ว นี่
สายรถแห่ก็ น่าจะ 3-4 ปี 4-5 ปีนี่แหละถ้ารถแห่นะแต่ไม่
อืม อืม อ่าใช่
ใช่ว่ารถแห่เป็นสวยงี้แต่ก่อนก็ยกขึ้นยกลงเนาะตามที่เสี่ยนุ้ยเห็นก็
อืม ยกขึ้นยกลง ครับนั่นแหละ
<laughs> ลำบากครับ
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยโอ้เหนื่อย
เหนื่อยครับ
บางที เรามีลูกน้องก็ลูกน้องก็เปิดอะไรไม่เป็น
ใช่ครับ
เราก็ต้องมานั่งเฝ้าเอง
ใช่ครับ
ผมยัง ลังเลอยู่ว่าจะเอายังไง อืม
แต่ถ้าลูกน้องถ้าเปิดเองก็ดีครับเรารู
อืม อืมใช่ใช่ใช่อ่า
้ limit ของเครื่องเรา เรา save เครื่องเราได้ครับ
ครับ
แต่ถ้าปล่อยเขาเปิดก็ดีอย่างเสียอย่างครับ
อืม อืมอืม
<laughs> ดีอย่างเสียอย่าง
อ่ะเอา โอเคครับผมเดี๋ยวได้มาวันนี้ก็ได้มา
ครับผม
สำนักงานมงคลซาวด์ครับผมทีมงาน
ครับ
อะไรอะ <laughs> ละไกอะ
อาละไก
<laughs> ละ โอ้
อาละไกครับผม
ทีมงานหลายทีมงานเหลือเกินนะครับผม
<laughs>
ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมผลงาน
ครับ
ทางรถแห่ครับ ก็เดี๋ยววันที่4นี้ก็คงจะได้ออกงานนะ
ใช่ครับวันที่
อยู่บ้านอะไรนะ
4หนองหงอำเภอหนองหงบ้าน
โอ้อยู่หนองหงเนาะโอ้
ใช่ครับบ้านอะไรจำไม่ได้
เสียดายถ้าอยู่แถวๆนี้เราก็จะตามไป
ก็วันที่8สินี้ค่อยไปครับรถแห่เป็น10
8
คันครับ
ที่ไหน
ที่อำเภอปราสาท
งานอะไร
งาน เขาเรียกว่างานอะไรนะประจำปีครับ
เหรอ
ประจำปีของอำเภอปราสาทครับ
อ๋อ
24 ปีอะไรนี่แหละโอ้ย
ไปได้ไหมคันนี้ไป
ใช่ไปครับ
เอายังไงก็
รถแห่ก็เป็น10 กว่าคันแน่นอน
รถแห่เล็กไหม
รถแห่เล็กครับส่วนมากรถแห่เล็กแล้วก็รถแห่ใหญ่ก็มี
นี่ อ๋อ
ครับ
แซมซาวไหมแซมซาวก็ไปเนาะ
ไปครับ เสี่ยปรีชาก็ไปครับ
พิชาก็ไป
ครับเพราะว่ากฤษดาด้วยนะ
โอ้
กฤษดารถใหญ่เนาะ
นี่ หลายคันเลยครับผม
ผมรถเล็กครับ รถเล็ก
เอา ช่วงฤดูกาลนั้นก็งานรถเกี่ยวก็น่าจะหมดแล้วแหละ
หมดแล้วแหละครับ ครับผม
ก็เล่นงานระบบเสียงบ้างครับผมนะเอาโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณพี่มงคลซาวด์ด้วยครับผม
ครับผม
เอามีงานติดต่อ
ก็มีงานติดต่อได้ครับผม ก็เบอร์โทร 0868740889 ครับ
เพจ
Facebook ก็มงคลซาวภาษาไทย เพจก็มงคลซาว
อ๋อ ก็คือมงคลซาวด์
ใช่ครับ YouTube ก็มงคลซาวด์พิมพ์คำว่ามงคลซาวด์ภาษาไทยก็
เจอเลยเนาะโอเคครับผม
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ฝากกันไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ